สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทางช่อง T-Sport และ AIS Play นะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันศึกฟุตบอล M หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship นะครับวันนี้เราพาทุกท่านไปที่สนามห้วยม้าสเตเดียมนะครับเป็นการเจอกันระหว่างแพร่ยูไนเต็ดกับสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับ เป็นทางด้านทีมเยือนนะครับเคลียร์ก่อนเลยครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ ทากุอิโตะครับ อิโตะ เลี้ยงตัดเข้าในเปิดเข้ามาตรงกลางเอาบอลเลยมาถึงเสาสองแล้วปาดกลับเข้ามามีเหลี่ยมได้ซัดลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โห
ทยศโหดหนักจริงๆ นี่ครับสาไหลย้อนคืนมาให้ ตั้งป้อมยิงครับเวลลิงตันสมิธแต่ว่าติดบล็อก
เสยะเลาะอยู่ริมเส้นครับบังอยู่เดชาเตะเลยครับลูกนี้เห็นเห็นครับ
อ้าวแล้วเถียงก็เลยโดนเหลืองเลยครับ น่ามีบทหรือเปล่าครับลูกนี้ครับเนี่ยเตะโอ้โห หวดอย่างหนักครับผู้ตัดสินก็ ชั่งใจอยู่นะครับ หวดนี่ไม่ใกล้ลูกบอลเลย
ตั้งกันใหม่ครับทากุอิโตะล็อกมาสวยเข้าซ้ายครอสเข้ามาย่อตัวมองแม่ออกเสาสองนิดเดียวครับ
แล้วจังหวะที่สองนี่ทาคุอิโตะครับเปิดเข้ามาให้สะโบกโขกสะบัดเช็ดแต่ว่ามันเช็ดบางไปนะครับ คอร์เนอร์อีกครั้งหนึ่ง
ณัฐวิทย์โยนมาเสาสองย้อยๆกิติพลน่องชกทิ้งไปก่อนและมีจังหวะยิงเลยไหมครับยิงเลยลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้ณัฐยศพลเยี่ยมครับ
นอกเขตโทษนี่กับสามสิบหลาเห็นจะได้นะครับแล้วปัดออกมากิติพลอุดมครับชกมา ก็แนวเดียวกับหัวกะโหลกครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกหลาครับ คือเห็นวิถีบอลเลยนะครับว่ามันไปทางโคนเสาแล้วอยู่ที่ว่าประตูเนี่ยถึงหรือเปล่าพอไม่ถึงก็เรียบร้อยครับ เสียบมุมเข้าไปงามหยดย้อยจริงๆ
คือ จังหวะเก็บเนี่ยต้องยอมรับว่าผู้เล่นของเชียงใหม่ เอฟ ซี ไปกองในกรอบหมดนะครับ เปิดลูกนี้คนเดียวหรือเปล่าพลักอกแล้วยิงแม่ติดครับเวลตันสมิธแถวสองเก็บได้ไหมบรัญญาวซัดด้วยขวา ซูจิตะให้มาครับข้างหน้า กุสตาฟสันกุสตาฟสันเปิด cut back กลับมาพิงอยู่ครับดานิโลดานิโลคืนมาเซยะเซยะยกมาเข้าขวายิงลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โห เหลือเชื่อครับได้ได้ประตูจริงๆครับ โอ้แล้วมีจังหวะนี้เก็บบอลเนี่ยมีมีแถมกันด้วยนะครับ โดนใบเหลืองไหมครับสมยศพงษ์สุวรรณแล้ว เหมือนจะมี action กับผู้ตัดสินนิดนึงครับ
แต่ก็ฟาวจริงครับโอ้โหเสียบสองเท้าใส่ทางทาคุอิโตะครับก่อนหน้านี้ครับสองครั้ง สองคราที่แหมได้ลุ้นประตูครับ นี่จังหวะที่โต้กลับมาของเชียงใหม่ครับทางเซยะนี่ได้กดแล้วครับโอ้โหเป็น super save ของปฐมทัศน์ครับนานๆเซฟทีแต่ว่าก่อนนั้นครับเกือบได้อยู่ครับประตูที่สอง วุฒิพันธ์ครับเปิดไปให้ยิงเน่งๆนะครับเวลลิงตันสมิธแต่ว่าก็โชว์เซฟเหมือนกันครับกิติพลอุดมครับ
แทงคืนครับทางซ้ายไปต่อเนื่องนะครับยังไม่มีธงก็ไปก่อนครับทางวิโตะช็อปเข้ามาลูกนี้เข้าขวายิงลูกนี้แม่ออกเสาแรกครับ
ก็เป็นเจ้าบ้านแพร่ยูไนเต็ดครับ ขึ้นนำทีมเยือนเชียงใหม่ เอฟ ซี ยู หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
พลิกหนีมาครับอ้าวแล้วแตะมาได้สวยด้วยครับไปทางขวา หักกลับเข้ามาเอาถึงด้วยครับเวลลิงตันสมิธเรียบร้อยเลยครับ
ในจังหวะนี้แย่บอลมา เปิดมาถึง เวลตันสมิธครับแล้วยิงสวนตัว กิติพลอุดมเข้าไปครับทางวุฒิพันธ์พันธลีนะครับลูกนี้แหมก็เริ่มจากเขานะครับที่แกะบอลออกมา
เดชาไปโดนอะไรเข้าครับแต่บอลเล่นไปก่อนนะครับทันไหม ยังเก็บริมเส้นได้ครับ ทาคุอิโตะเปิดชันแลบลูกนี้แม่เกือบเข้าเสาแรกครับฟิลิปวิดมงทิ้งไปก่อน
เปิดมานี่ฉลับ กองหลังแล้วนะครับแต่ว่าฉลับแล้วเหมือนจะกลายเป็นดีครับบอล กลายเป็นชะลอมาแล้วก็เกือบถึงวิลลิงตันสมิธ
ข้างหน้ามีสับทางขวาทางซ้ายเลือกได้นะครับแทงออกขวาวิกเตอร์สมิธแม่มันนำหน้าไปหน่อยแต่ยังได้บอลครับ ตามกลับมาเล่นได้ เปิดย้อนมาเสาสองทาคุอิโตะพุ่งมงลูกนี้มาติดเซฟกิติพลอุดมครับแล้วพินโยมินิเคลียร์ทิ้งครับ
เป็นอีกครั้งครับที่เชียงใหม่แม้ก็วูดวิดจนเจียนจะเสียประตูแต่ว่าจังหวะนี้กิติพลอุดมครับ พุ่งปัดไว้ทันนะครับ วิ่งวิ่งมาเบียดโฉบตัดหน้ากองหลังครับ
จีมาเลยครับ มีโอแลบไปไม่ให้ตัดเข้าในเข้าขวาซัดเลยลูกนี้โค้งๆแม่กดไม่ลงครับ
ถ้าเกิดถ้าคู่เข้าฟอร์ม นี่มั่นใจครับ เลี้ยงตัดเข้าในยิงเองเลยครับ
ประคองบอลต่อมาได้แทงออกขวาลูกนี้มีธงหรือเปล่าไม่รู้แต่ไปก่อนเลยครับสปรินต์เข้ามาในกรอบครับ ตรงกลางมีแล้วลูกนี้มาแล้วเย้า ทิมเข้าไปครับผู้ช่วยผู้ตัดสินไม่ได้ยกด้วยนะครับโอ้เป็นสามประตูต่อศูนย์เลยครับของแพร่ยูไนเต็ดครับ
นี่ครับก็คือไกโดนสวนขึ้นมา แต่ว่ามันมีฟิลิปโปวิชห้อยอยู่ด้วยนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินไม่ยกก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้เน่งๆนะครับตรงนี้มาลันเยาครับ บวกประตูที่สามให้แพร่ยูไนเต็ดนี่หนีห่างไปอีกครับแล้วก็เป็นคนจ่ายก็คนเดิมครับ วุฒิพันธ์พันธลี
ตะวันโคสุโคตะวันโคสุโคล้อเข้าไปในกรอบล้อเข้าไปอีกทีเปิดกลับเข้ามาเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ
ทางเชียงใหม่ ตรงนี้จังหวะ มุดเข้ามา ตะวันครับโอ้โหพยายามกระชาก
มาริยาวพลิกมาเข้าซ้ายเข้าซ้ายดีดออกมาทางซ้ายบ้างครับ เจจินครอสลูกนี้ถึงไหมครับเวลลิงตันตบกลับเข้ามาแล้วเข้าทางมาริยาวโอ้ติดบล็อกอีกยิงอีกทีติดบล็อกครับ
ทางแพร่ยูไนเต็ดจังหวะเปิดมาฝั่งซ้ายตรงนี้เหมือนยกยกมือครับแล้วคุณวายบอลก็ยังไม่ออกนะครับ โดนเคลียร์เตะกลับมาแล้วมารันยาวยิงติดบล็อกจังหวะแรกครับก่อนจะเคลียร์ไปได้โดยฟิลิปโปวิช
มีดีดต่อขึ้นมาครับ บอลเข้าทางไดโลเสยๆยิงเลยครับแม่ไม่ตรงกรอบอีกครับ
เล่นในถิ่นเหนือครับเปิดบ้านรับลำปาง ส่วนแพร่ก็ไปเยือนของแข็งครับแหม
แล้วผู้ตัดสินอลงกรณ์คนไวครับเป่าหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับก็เป็นทางด้านแพร่ยูไนเต็ดครับวันนี้เอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดได้สามประตูต่อศูนย์ครับ